สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของหากเราไม่มีการ์ด เอส เอส อาร์ แล้วเราจะสามารถใช้ เอส อาร์ ใบไหนทดแทนได้บ้าง โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หากใครอยากรู้ว่าจะหาการ์ด เอส เอส อาร์ ใบไหนติด ไอ ดี เอาไว้บ้างในตอนช่วงเกมเปิดนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูก่อนกันได้เลยนะครับผมลิงก์จะอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว โดยต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าการ์ด เอส อาร์ ทุกใบที่จะนำเสนอในวันนี้นั้น ขั้นต่ำก็คือปลด สาม หรือถ้าเกิดจะให้ดีต้องเป็นปลดเต็มเท่านั้นนะครับ ถือว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วเนาะแน่นอนว่าการ์ดสาย เอส อาร์ นั้นก็จะถูกแบ่งออกเป็นสายต่างๆเช่นกันนะครับ โดยสายของการ์ด เอส อาร์ เนี่ยจะแบ่งออกเป็น Speed Stamina Power ลูกไฟ ความรู้ แล้วก็สายผู้ช่วยครับ ซึ่งในระดับ เอส อาร์ นั้นการ์ดผู้ช่วยก็จะมีเพียงแค่ใบเดียวนะครับ และไม่ค่อยจะนิยมนำมาใช้กันสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นเนี่ยก็จะขอข้ามในส่วนของการ์ดสายนี้ในระดับ เอส อาร์ ไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของสาย speed นะครับ ซึ่งการ์ด เอส อาร์ สาย speed จะมีใช้งานได้ดีอยู่ สอง ใบ ซึ่งนั่นก็คือการ์ด Swift Tosho และก็การ์ด Engine Fat นะครับผม โดยการ์ดทั้งสองใบนี้เนี่ยก็จะมีจุดเด่นเหมือนกันนั่นก็คือสามารถเพิ่ม stat speed ได้สูงเอามากๆ เมื่อเทียบกับการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ ที่ไม่มีการปลด หรือว่าแค่ปลด หนึ่ง ปลด สอง นะครับ ดังนั้นแล้วทั้งสองใบนี้เนี่ยจึงเป็นการ์ดที่อุ้มผู้เล่นใหม่ได้ดีเอามากๆในช่วงต้นเกมเลยครับโดยเฉพาะการ์ด Swift Tosho นะครับผม การ์ดใบนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับอีเวนท์ที่จะทำให้เราติดสถานะ Charming ที่ทำให้เราสามารถเก็บเกรดการ์ดได้ไวขึ้นอีกนะครับ ส่วนทางด้านการ์ด Ancient Flash นั้นนะครับผมเป็นการ์ดที่มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถที่จะเก็บเกรดการ์ดได้ไวเอามากๆนะครับ โดยอัตราการเก็บเกรดที่สูงถึง ห้าสิบ และมีบวกจาก passive ของการ์ดอีก สิบห้า รวมกันเป็น หกสิบห้า นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกรดจากการ์ดนี้ได้ไวเอามากๆเลย ดังนั้นแล้วหากใครที่คิดจะเก็บเพชรรอการ์ดคิตะซันแบ็กแล้วแล้วก็ สองใบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบกคุณได้อย่างสบายๆเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นการ์ดสาย stamina นะครับ โดยการ์ดสายนี้ที่มาเป็นเบอร์หนึ่งของระดับ เอส อาร์ เลยนั่นก็คือ Manhattan Cafe ที่ให้ค่า stat ที่สูงไล่ๆกับการ์ดแม่คีกเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เนี่ยการ์ด Manhattan Cafe ก็ยังคงมี rate ออกรุ้งสูงถึง ห้าสิบ และยังมีบวกจาก passive ของตัวการ์ดอีก ยี่สิบ รวมเป็น เจ็ดสิบ นะครับผม ซึ่งถือว่าสูงเอามากๆเลย ส่วนอีกใบนั้นก็คือการ์ดเซโนรอบรอยที่มีความแรงสูงกว่า Manhattan Cafe ซะอีกนะครับ และมีอัตราการออกรุ้งที่สูงถึง ห้าสิบ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวสำหรับการ์ดเซโนรอบรอยนั่นก็คือ เป็นการ์ดที่ไม่มี race bonus นะครับผม ดังนั้นแล้วจึงทำให้เราไม่ได้รับ stat เพิ่มตอนแข่งเสร็จ และก็ไม่มี fan bonus อีกด้วยครับ ดังนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยจึงไม่เหมาะสำหรับสายปั่นแต้มให้แก่กิลด์นั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมการ์ดเซโนรับรอยนั้นเนี่ยอีเวนต์ต่างๆของการ์ดนะครับจะทำการกระจาย stat ไปทั่ว ในขณะที่อีเวนต์ของการ์ดแมนฮัตตันคาเฟ่นั้นจะทำการเน้นไปที่การเพิ่ม stamina ซะส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นแล้วจึงทำให้เราสามารถโฟกัสกับค่า stamina ได้ง่ายกว่านั่นเองครับ และด้วยเหตุนี้นั่นเองการ์ดแมนฮัตตันคาเฟ่ถึงแม้ว่าจะมีความแรงที่น้อยกว่าการ์ดเซโนรับรอยนะครับ แต่ก็ได้รับความนิยมสูงกว่านั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นการ์ดสาย power โดยการ์ดระดับ เอส อาร์ ในสายนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ใบที่ใช้งานได้ดีนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือการ์ดฮิชิอเมซอน บิวะฮายาฮิเดะ และบิโฮโดบูบงนะครับ โดยการ์ดฮิชิอเมซอนนั้นนะครับผมจะเป็นการ์ดที่มีศักยภาพสูงสุดในบรรดาทั้ง สาม ใบนะครับ แต่ทว่าก็แลกมาด้วยการที่การ์ดใบนี้เนี่ยไม่มีอัตราการออก skill และ level skill เลยนะครับ ดังนั้นแล้วจึงทำให้ยากต่อการที่จะได้ skill จากการ์ดใบนี้ และถึงแม้ว่าจะได้ skill มานะครับผมก็จะเป็น skill ที่ไม่มีการลดราคาอะไรเลยนั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นการ์ดบิวะฮายาฮิเดะ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ครบเครื่องมากที่สุดในบรรดาทั้ง สาม ใบนะครับ แต่ทว่าจะมีค่าการฝึกที่ต่ำที่สุดในบรรดาทั้ง สาม ใบ แต่จะได้รับความสามารถครบถ้วน ดังนั้นแล้วจึงทำให้เล่นได้ง่ายนะครับ สำหรับข้อเสียของการ์ดใบนี้นั่นก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมจะมีอีเวนท์ที่แย่เอามากๆเป็นการทดแทนนั่นเองครับ และใบต่อมานั่นก็คือการ์ดมิโฮโนบูบงนะครับผม ซึ่งเป็นการ์ดที่มีความสามารถสูงอีกหนึ่งใบ สามารถทำ stat ได้สูงกว่าการ์ดฮิชิอเมซอนนะครับ แต่ทว่าจะใช้ปั๊มค่า stamina ได้ไม่ดีเท่ากับฮิชิอเมซอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออธิบายนิดนึงนะครับ เวลาเราทำการฝึกค่ากล้ามเนี่ย มันจะไปทำการเพิ่มในส่วนของค่า stamina ด้วยครับ ตัวการ์ดของมิโฮโนบูบงนั้นเนี่ยจะไม่มีอัตราการออก skill และก็ level skill เหมือนกับฮิชิอเมซอนนะครับ แต่ว่าจะได้อัตราการออก skill ในส่วนของ passive ของการ์ดนี้เนี่ยมาอีก ยี่สิบ ครับ ดังนั้นจึงทำให้สามารถที่จะรับ skill ได้ง่ายกว่าฮิชิอเมซอนครับ แต่ด้วยความที่ว่าการ์ดใบนี้ไม่มี level skill ให้นะครับ ดังนั้นเนี่ย skill ที่ได้มาก็จะไม่ได้ลดราคาเช่นเดียวกับการ์ดฮิชิอเมซอนนั่นเองครับ และสำหรับการ์ดสายลูกไฟนะครับ อันนี้ต้องขอบอกตรงๆเลยว่า ในตอนช่วงเริ่มเกมนะครับผมหรือว่าตอนช่วงเกมเปิดเนี่ยสำหรับการ์ดสายลูกไฟที่เป็นในระดับ เอส อาร์ นี้นะครับผมการ์ดที่ดีๆเนี่ยจะยังไม่มีเลยครับ และส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นมักจะไม่ค่อยที่จะสนใจเอาการ์ดสายนี้ทำการลง deck ของเราด้วย ดังนั้นเนี่ยผมก็จะขอข้ามสายนี้ไปเลยนะครับ มาถึงการ์ด เอส อาร์ สายสุดท้ายนั่นก็คือสายความรู้นะครับ โดยในสายนี้จะมีการ์ดที่ใช้งานได้ดีอยู่ สอง ใบ นั่นก็คือการ์ด Agnes Tachyon และก็การ์ดไดวาสกาเลตนั่นเองครับผม เรียกว่าสำหรับสายนี้เนี่ยเป็นการ์ดพ่อลูกเลยครับ โดยการ์ดแทคิออนนั้นนะครับผมจะเป็นการ์ดที่มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ เราจะได้รับแต้มโบนัส skill หนึ่งแต้มด้วย ดังนั้นเวลาเราใช้การ์ดใบนี้จะได้แต้ม skill เยอะขึ้นนั่นเองครับ ส่วนข้อด้อยของการ์ดใบนี้นั่นก็คือมีค่า stat ที่ได้จากการ์ดใบนี้ต่ำกว่าการ์ดไดวัสกาเลตแต่ว่าก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ แต่การ์ดใบนี้เนี่ยยังไม่มีเลเวล skill อีกด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วจึงทำให้เวลาที่เราได้ skill จากการ์ดใบนี้ ก็จะได้ skill แบบไม่มีการลดราคานั่นเองครับ และถึงแม้ว่าตัวการ์ดจะไม่มีอัตราการออก skill นะครับ แต่นับว่าโชคยังดีนะครับผมที่การ์ดใบนี้เนี่ยจะมี passive ที่บวกอัตราการออก skill ให้อยู่ ยี่สิบ ดังนั้นเนี่ยยังทำให้พอที่จะได้รับ skill จากการ์ดใบนี้ได้บ้างครับ เรามาต่อกับการ์ดอีกใบหนึ่งนั่นก็คือการ์ดไดวัสกาเลตกันนะครับผม ซึ่งการ์ดไดวัสกาเลตนั้นเนี่ยจะมีความสามารถโดยรวมที่สูงกว่าการ์ดแทคิออนนะครับ และนอกจากนี้การ์ดใบนี้เนี่ยยังมีการเก็บเกจที่สูงถึง สี่สิบ และทำการบวกด้วย passive ของตัวการ์ดอีก สิบห้า รวมเป็น ห้าสิบห้า นะครับ ดังนั้นจึงทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกจการ์ดของใบนี้ได้ไวเอามากๆเลยครับ แต่ทว่าข้อเสียของการ์ดใบนี้นั่นก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยจะไม่ได้ให้แต้มความรู้ ยี่สิบ แต้มในตอนเริ่มเหมือนกับการ์ดแทคิออนนะครับ และจะได้แต้ม skill น้อยกว่าการ์ดแทคิออนอยู่พอสมควรเลยครับ และในทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าการ์ดเหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะเอาไปใช้เล่นได้จริงๆ หรือ ดังนั้นแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเลยครับ โดยชุดการ์ดของผมนะครับ จะประกอบไปด้วยการ์ด Swift Tosho การ์ด Engine Fat การ์ด Manhattan Cafe การ์ด Biwa Hayahide และก็การ์ดไดวัสกาเลตนะครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ ที่ทำการปลดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ และได้ทำการใส่การ์ด เอส เอส อาร์ คุณทัศนะที่มีเลเวลเพียงแค่ สี่สิบห้า เข้าไปนะครับ โดยจะทำการเล่นในโหมดของ ยู อาร์ เอ Final ซึ่งก็เป็นโหมดแรกสุดของเกมนะครับ และนอกจากนี้ยังได้ทำการใช้พ่อพันธุ์ และก็ตัวแม่พันธุ์เป็นสาย speed จำนวนทั้งหมด สิบแปด ดาวนะครับ ดังนั้นแล้วค่า speed ที่ได้เนี่ยจึงอาจจะดูสูงไปหน่อยนะครับ และต้องขออธิบายก่อนว่าโหมด ยู อาร์ เอ Final ที่ผมเล่นนั้นจะเป็นตัวอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงที่ทำคลิปนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าโหมด ยู อาร์ เอ Final ที่จะเข้าในเซิร์ฟ Global นั้น จะทำการใช้ตัวแรกหรือว่าตัวอัปเดตนะครับ ดังนั้นแล้วในกรณีที่เป็นโหมด ยู อาร์ เอ Final ตัวแรกสุด ค่า stat ต่างๆ จะได้น้อยลงกว่าตัวที่อัปเดตอยู่เล็กน้อยครับ ดังนั้นเมื่อเล่นเสร็จแล้ว rank ที่ได้ก็อาจจะตกไปประมาณ rank หนึ่งครับ โดยผลรวมหลังเล่นเสร็จเนี่ยก็จะอยู่ที่ rank A บวกเกือบเกือบ rank S นะครับ ซึ่งเป็นการเล่นรอบเดียวไม่มีการ retake ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดลุงไม่ติดลุงหรือว่าม้าป่วยบ่อยก็ไม่มีการ retake นะครับผม ในกรณีที่เป็นโหมด ยู อาร์ เอ ตัวแรกก็อาจจะได้ราวๆประมาณ A เกือบเกือบ A บวกจากการ์ดชุดนี้ได้เช่นกันครับ ซึ่งในกรณีที่เป็นโหมด ยู อาร์ เอ Final ตัวแรกสุดสำหรับเซิร์ฟ Global นะครับผม ค่า stat ต่างๆนี้เนี่ยจะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวโหมด ยู อาร์ เอ Final ที่มีการอัปเดตแล้ว stat เนี่ยจะสามารถเกิน หนึ่งพันสองร้อย ได้ครับ และเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าผมทำการเล่นในโหมด ยู อาร์ เอ Final จริงๆ ก็เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับผม เราก็จะเห็นได้ว่าโหมดที่ผมทำการเลือกเล่นนั้นนะครับผมก็จะเป็นโหมด ยู อาร์ เอ Final นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่งจะทำการเล่นไปไม่กี่วันนี้เองนะครับผมซึ่งวันที่ผมเล่นนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกอีกนิดนึงนะครับว่าชิมโบรีรูดอฟตัวนี้เนี่ยที่ผมทำการนำมาใช้เล่นครับในส่วนของโหมด ยู อาร์ เอ Final นี้จะเป็นตัวที่ทำการอัปเกรดเป็น ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเซตการ์ดแนะนำในระดับ เอส อาร์ ที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ ก็สามารถที่จะทำการปั้นมาให้ออกมาดีได้เช่นกันครับ แต่ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่อง และสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ